ถึงปะ เดือยติดเดือยติดเลือดติดเลือดติดชี้หน้าไปถึงที เลือดติดเลือดติดกวากมือเรียกมาจังหวะนี้ ไปเลยแล้วดำเด็กไปหนึ่งที โดนแกล้งนะโดนแกล้งนะก่อนโดนแกล้งนะโอ้แล้วผมจู๊ไป429วิไอ้ทรงเยอะว่ะ เหมือนจะเจอหย่อยว่ะ ขอจู๊คหน่อยละกันนะเจอหย่อยขอจู๊คหน่อย ผมเป็นคนที่ชอบจู๊คหย่อยมากเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะแต่ว่าไม่ชอบตอนที่มันเฝ้านะ คือตัวนี้มันเฝ้าแล้วมันโหดจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะอยู่โอเคอยู่ข้างใน มานี่มาเพื่อน มาไล่ผมนี่มาตรงนี้เลยเฮ้ยเหมือนจะไม่เอาอ่ะโอ้โห ก็ <laughs> ไม่เอาผมไปหาใครวะน่ะ เจอคนเหรอ ไล่ใครอ่ะอ๋อไล่คอเด็ดโอ้โหเรียบร้อย เสานะ เพื่อไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะเรียบร้อยเลยส่องไฟก็ไม่ได้ด้วย โอ้เขาไม่ไล่ผมตั้งต้นเกมเออ มานี่มาเพื่อนโอ้โหล่อขนาดนี้ถ้าไม่ไล่ก็เกินไปปะ อย่างนี้ดิ <laughs> ผมนี่อยากจุกจัดเลยตอนนี้มาเพื่อน มา ส่องไปเอ้ยไม่บอกด้วยเอ้ยเหมือนจะมีกั้นหน้าต่างนะ กั้นหน้าต่างนะทุกคนโอเคสวย เขาไม่เอาผมว่ะ เขาแบบ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปก่อน เขาน่าจะเฝ้าปะเอ้ยเหมือนจะไม่เฝ้าอะเดี๋ยวย่องไปเพื่อความชัวร์ แต่ได้แล้วหนึ่งเครื่องอะเพื่อนปั่นอยู่ โอเคเหมือนจะไม่เฝ้านะ หรือเปล่า แล้วกลับมา นี่ไงกลับมาจริง <laughs> กลับมาจริงกลับมาจริงเอาไงเพื่อน ดัก เอาผมเหรอ เอาผมสวย มาถึงเวลาที่เราต้องจุกละ ข้ามหน้าต่างมาเลยเขามีกั้นหน้าต่างนะทุกคนเขาต้องพยายามกั้นหน้าต่างอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวผมจะฉีกไปเล่นตรงไม้ข้างหน้าได้ปะวะไม่น่าทันเดี๋ยวเราขอวนก่อน LT จุกยากนะผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่โดนไล่แล้วก็ฉีกมา LT นะ เนี่ยว่า <laughs> เราจะโดนหลอกไฟอะไรได้ต่างๆนะ ผมจะหาจังหวะฉีกไปให้ได้ ตอนไหนไม่รู้ โอเคหลอกปะ เฮ้ยโหไม่หลงผมไม่หลง ใจเย็นเพื่อน หน้าต่างเราพอดีโอเคเรามาเล่นตรงไม้ดีกว่านะมานี่มาเพื่อนติ๊กไปฉายเรียกมันหน่อยเขาเรียกว่ายัวโมโห ผมจะพยายามยัวโมโหเขาให้ได้มากที่สุดนี่ไงหลอก <laughs> ไม่ยัดไม้ด้วยคนนี้กลัวไม้นะ เอาไงเพื่อน แล้วไปเลย ผมกลัวเขายัดไม้ไงเดี๋ยวพลาดได้ เฮ้ยผมคิดถูกหรือคิดที่ผิดเปล่าเนี่ยว่าแบบฉีกมาเล่นแมททึบเนี่ย มันเล่นยากนะอุ้ยอ๋อ แล้วมีตีของตกด้วยไงตีของตก ผมนึกว่าเขาจะหลอกไฟแบบลายเดิมไงเอ้ยทันปะเนี่ยทุกคนว่าทันปะ ผมว่าต้องทัน โอเคสวย <laughs> เขาไม่ตียัดนะ ถ้าตียัดนี่โอกาสทันก็สูงอยู่นะ ตอนนี้โดนไป2เครื่องละ จะ5เครื่องเลยหรือเปล่าเพื่อนมา โอเคตรงนี้ combo นรกนะทุกคน combo นรกผมว่าด่านเนี้ยมันเกิดค่อนข้างที่จะเข้าข้างเซอร์นิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยตรง combo นี่ก็โกงแล้ว ต่อให้มีหน้าต่างก็ไม่ไหวอะ โอ้โหคอเด็ด <laughs> คอเด็ดอะไรวะน่ะ เรียบร้อย ผมต้องไปเก็บไฟฉายผมไม่มีไฟฉายแล้วเนี่ยเขาแบบตีของผมหล่นไว้ละ เหลือเท่าไหร่โอ้โหเกือบหมดหลอด <laughs> เกือบหมดหลอดไม่นะ โห มีตีของตก แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะไม่ได้ใช้ไฟฉายแล้วนะ แล้วแขวนเลย เฝ้าปะมันจะไม่เฝ้าอ่ะ โอเค งั้นเราก็ดึงเลย รีบมาใครมาก่อนได้ดึงก่อน <laughs> เฮ้ยเรากลับมาโอ้โห ซ้ำเลยหรือเปล่า โอ้ซ้ำเลยแล้วก็โอ้แล้วคอเด็ดยืนรอพับไม้ <laughs> โอ้โหรอซ้ำเลยว่ะขอฮิวกันแล้วกันมาเพื่อน ฮิวผมหน่อย เราต้องปั่นไฟละเพราะว่าคอเด็ดไม่น่ารอดว่ะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วเนี่ยผมไม่สามารถโอ้โหล้มไปละ โอ้อยู่ตรงนู้นเลยอย่างไกล มาเพื่อนกวักมือเรียกไปหนึ่งที <laughs> มา ขอจุ๊กหน่อย มานี่เพื่อน ยาวเปล่ากวักมืออีกทีนึง เฮ้ยไม่สนใจเลยเหรอ <laughs> ผมนี่เป็นทาสอากาศหรือเปล่าเนี่ยเขาเห็นผมปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่สนใจแบบนี้เลยเหรอ สนใจหน่อยก็ได้ แล้วก้าวข้ามไล่ใครอยู่วะน่ะ เฮ้ยมันจะมา ผมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพลาดนะตรงนี้มีห้อง V นะทุกคน ห้อง VIP คือถ้าลงไปนี่คือจบแน่ๆเฮ้ยเหมือนจะไล่วะโอเค ไม้อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม้ก่อนโอเคเจอไม้ข้างหน้า แต่รอบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รอบเล็กไปนิดนึงแต่น่าจะพอวนได้อยู่ ยกเลื่อยหรือเปล่า ยกเลื่อย ขอดูการเลื่อยหน่อยดิเพื่อน เลื่อยเอ้ยหอเลื่อยติดพอดี <laughs> จี้หน้าไปหนึ่งทีเลื่อยติดนะเราอ่ะ มาตรงนี้เลย ชี้หน้านะโดนชี้หน้าแล้วเพื่อนน่าจะโมโหสุดๆแล้วตอนเนี้ย โมโหสุดๆตรงนี้เขาหลอกไฟผมไม่ได้แน่ๆหลอกหนึ่งที ทุกคนว่าถึงปะ ผมว่าไม่น่าถึงปะ เลื่อยติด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 ชี้หน้าไปหนึ่งที <laughs> เลื่อยติดเลื่อยติดกวักมือเรียกเอากวักมือเรียกเอามาดิมา มาดิมาแล้วผมหลอกอันนี้กลัวไม้ น่าจะยัดไม้แล้วปะ ไม่รู้ มาจังหวะนี้ ไปเลยแล้วดำเด็กไปหนึ่งที <laughs> โดนแกล้งนะโดนแกล้งนะก่อนโดนแกล้งนะ แล้วพังไม้เลยโอเคฉี่ครับผม โดนแกล้งนะโดนแกล้ง โอ้โหตรงนี้บอกเลย ยังไงก็หลอกไฟไม่ได้นะ ถ้ามือไม่หลุดก่อนอะตอนนี้หลอกมาหนึ่งทีอันนี้กลัวไม้ กลัวไม้นะเราอะเอาไง โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะ ยัดมาหรือเปล่าเนี่ย ยัดเข้ามาเลยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหมือเปียกว่ะทุกคนแย่ละ หลอก เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เข้าไม้ก็ไม่ทันนะทุกคนเขาน่าจะตียัดได้อะตอนนี้มือผมเปียกมากเลย เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ยหลอกหลอกหลอก <laughs> ทั้งวันนะเนี่ยไม่ยกเลื่อยเหรอ เขาน่าจะเม้มสุดๆแล้วตอนเนี้ย ยัดไม้หรือเปล่าหลอกไฟหลอกไฟหลอกไฟ เอาไงผม save เลยโอเค save ดีกว่านะผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวโดนเฝ้าไง โอเคฉีกไปเล่นแมททึบน่าจะทันนะ คิดว่าน่าจะทันอยู่ ถ้าเขาไม่ขึ้นเนินดักผมอะ ถ้าเขาขึ้นเนินนี่อาจจะทันโอ้ไม่ทันโอเคได้อยู่ หมับโอ้ยยัดมาเลย ถ้าปิงไม่ดีหน่อยนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนปั่นอยู่ไม่รู้ว่าปั่นที่ไหนนะ เอาอย่าเพิ่งหลงดิอย่าเพิ่งหลงเพื่อนมานี่มานี่มานี่เออมานี่ <laughs> ตามผมมาอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อไปกันต่อ ตัวนี้มีไม้แต่ว่าวนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเล่น LT ก่อน โอ้โหเพื่อนปั่นตรงนี้เหรอโอ้โหเพื่อนปั่นตรงนี้ลากมาหาเพื่อนเฉย sorry เพื่อนแล้วกั้นหน้าต่างแล้วผมฉีก เดี๋ยวผมฉีกออกจากเพื่อนกันโอ้โหไม่สนใจเพื่อนเลย <laughs> โดนกวักมือแล้วก็ชี้หน้าโอ้แค้นจัด เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นจูข้างบน อุ้ยแต่ว่าเขาก็มีกั้นหน้าต่างนี่หว่าลืมเขาจะข้ามหน้าต่างเร็วนะ ถ้าเขาไม่มีก็ค่อยว่ายไปอีกอย่างแต่อันนี้เขามีไง โอ้ทันปะเนี่ย คิดว่าน่าจะทันอยู่นะ บาลัสน่าจะยังขึ้นมาเยอะนะทุกคน ไม้ข้างล่างมีอยู่แต่ว่าไม้ข้างล่างนี่คือต้องตันให้โดนนะถ้าตันไม่โดนนี่ผมอาจจะล้มได้แล้ว มับโอเคสวยไปกันต่อ <laughs> ในหัวผมตอนนี้ผมอยากไปเล่นตรงบูนอะตรงแม่เทพอะทุกคนแม่เทพล่างเลยอะ โอเคน่าจะทันอยู่นะ ระยะห่างถือว่าเอาเรื่องอยู่ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้เลยคอมโบนรกของเราเหมือนเดิม ที่เดิมที่เก่าโอ้โหแล้วเพื่อนไม่ยอมติดเครื่องตอนนี้เพราะว่าเพื่อนเหมือนจะ99เครื่องไว้อะแล้วก็ปั๊มแต้มแน่ๆ โอ้โห <laughs> ต้องรอให้คนตายก่อนปะเนี่ยถึงจะติดเครื่องเนี่ย โอ้โหปั๊มแต้มยับเลยเพื่อนเนี่ยไม่ยอมติดเครื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นให้ ไม่รู้จะเล่นได้นานหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมยังไม่โดนแขวนนะแต่ว่าตรงนี้อันตรายมากตรงนี้ใกล้ห้องวีจะจัดเลยนะทุกคน เฮ้ยทันปะเนี่ย มันใกล้ห้องวีมากเลยผมไม่อยากล้มตรงนี้ เอ้ยทันปะเนี่ย ทันขอร้องหมดไปเลย เอ้ยเขาไม่กล้ายัดไม้เขาไม่กล้ายัดไม้ผมแบบไปแบบไม่มองหลังไง ไปไม้แบบไม่มองหลัง ฉีกครับผม combo ยาวๆน่าจะกั้นหน้าต่างปะ กันหน้าต่างไปก่อนหนึ่ง step เอาไง เอาไง โอเค ฉีกเอ้ยหน้าต่างโอ้โหเพิ่งหายล็อกโถ่เมื่อกี้ว่าจะกระโดดหน้าต่างแต่ว่ามันล็อกอยู่อะ โอเคหน้าต่างหายล็อกแล้ว น่าจะเป็นขั้นสีเหลืองปะทำไมมันหายเร็วจัง combo เดี๋ยวครับรออะไร <laughs> combo เพื่อนปั่นเครื่องใหม่แล้วน่ะเพื่อนไม่ยอมติดเครื่องเก่าโอ้โห จะเอาให้ตายกันก่อนเลยใช่ไหม แล้วหลอกไฟไปหนึ่งทีเฮ้ย ทำไรอ่ะทำไรอ่ะเพื่อนทำไรอ่ะ ฆาตกรทำไร มาทางไหนโอเคทางนี้เดี๋ยวไปก่อน หนึ่งทีฉีกไปตรงไม้ดีกว่าเดี๋ยวบัลลัดขึ้นนะ จะเล่นยาก ตรงนี้มีไม้อยู่โอเคได้อยู่ โอ้ยกเลือดสักทีดิเพื่อน สวยยกเลือดเลย ได้วะ มันตันได้ไหมวะผมไม่อยาก โอ้โหแย่ละ แย่ละโอ้โหน่าจะล้มแล้วแบบเนี้ย โอ้โห72ไม่ได้ด้วยอยู่ใกล้ห้องวีจัดเลยตรงเนี้ยโอ้โห ต้องดึงเลยอ่ะเพื่อนไม่ดึงคือล้มแน่ๆโอเคสวย เพื่อนยอมเทรดแล้วฉีกเลย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แล้วเอาผมต่อเลยหรือเปล่าแล้ว <laughs> เอาผมต่อเลยโอ้โหเฮ้ยผมจะไม่เอาเอาปะ ไม่แน่ใจ แต่ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหแบบนี้แย่แล้วถ้าลงไปห้องวีแบบนี้คือแบบ คือยากจัดๆแล้วตอนนี้ ช่วยยากจัด โหนี่ไงไม่ยอมติดเครื่องแต่เริ่มนะอาจจะโดนเปลี่ยนเกมได้แล้ว เพื่อนมาฮิวหน่อยตามมาอยู่ปะเนี่ยโอเคมันจะตามมาอยู่ ขอฮิวกันเราจะได้แบบว่าชิวตอนนี้คือผมมี perk มือถือแล้วก็ perk แทงหลังนะเท่าที่ผมคิดได้ผมจะฮิวเสร็จแล้วก็วิ่งไปแทงให้เพื่อนนะเพราะว่าผมต้องโดนตีถึง3ครั้งนะถึงจะล้มเนี่ยแล้วผมก็ยังมีแทงหลังอยู่อีกแต่ว่าแทงหลังก็เหมือนก็จะหมดละ คือตอนนี้ผมจะวิ่งไปแทงเลย แทงเลยแทงเลย มาเพื่อนเข้าข้างหลังนะ โอเคหนึ่งที แล้วก็ตันไม้ไปอีกหนึ่งเพื่อนโอเคสวยลงไปโดด โอเคสวยตามแผนเป๊ะเลย เรียบร้อย <laughs> เพื่อนน่าจะดึงได้แต่ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะ ขึ้นได้ปะ ผมใช้ perk หมดแล้วนะ เหมือนจะขึ้นไม่ได้วะเฮ้ยขึ้นได้เฉย ผมแบบว่ามีคนล้มแทนว่ะไม่เป็นไรขอไม่ฮิวก่อนแล้วกัน หรือเราค่อยคิดแผนใหม่ตอนนี้ผมไม่มี perk <laughs> perk เหลือละไม่มี perk เหลือใช้งานละ โอเค โอ้เขาไม่น่ามานี่มาเพื่อน มาไล่ผม เอ้ยห่วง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 จัด ไม่มีไม้แล้วยากอ่ะเอ้ยจังหวะนี้ได้ปะ ลงเลยแล้วกันไม่สนลงเลย <laughs> ลงเลยครับผมโดนแขวนเสาในด้วยนะประเด็นอะ ดึงเอ้ยมันจะไล่ยาวนะแบบนี้ผมว่าผมไปติดเครื่องดีกว่าวะไม่งั้น เกมเปลี่ยนละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรคือเกมนี้ผมจุกแบบว่าเขาเรียกบอกผมจุกมานานมากแล้วเพราะว่าเขาไล่ผมตั้งแต่เริ่มเกมเลยอะผมถือว่าพอใจแล้วเกมเนี้ย ต่อให้จะตายก็ตาม โอเคเดี๋ยวผมไปติดเครื่องดีกว่า เพื่อนน่าจะปั่นอยู่ล่าสุดตรงLT ป่ะตรงนี้ โอ้โหล้ม ไล่ต่อเปล่า มันจะไม่อุ้มเอ้ยไล่ต่อโอ้โห คนที่เขาไล่อยู่ตอนนี้คือน่าจะมีแทงหลังนะคิดว่านะเพราะว่าผมเพิ่งดึงลงมา เพราะฉะนั้นผมติดเครื่องยังไม่ได้รอให้เพื่อนใช้แทงหลังก่อนแล้วกัน แล้วเขาอุ้มอีกคนหนึ่งไงเขาฉลาดไง โอ้โหช่วยไงวะเนี่ยเพื่อนคานออกมา อ่ะแล้วอุ้มโอ้โหน่าจะมีแทงหลังนะ โอเคสวยแทงหลังได้อยู่ คือถ้าผมตีเมื่อกี้คือเพื่อนจะแทงหลังก็จะหายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรารอดึงก่อน เราจะช่วยได้ปะจังหวะนี้ อาจจะย่อมแลกเทรดนะจังหวะนี้ กลัวจะล้มอ่ะตอนนี้เรียบร้อย ไปก่อนเพื่อนอย่าเอ้ยวิ่งติดอ้าวโอ้โห แย่แล้ว โอ้โหเพื่อนมาล้มอยู่สักใกล้เลยล้มเร็วเกินโอ้แบบนี้แย่ ต้องแลกไม้ แลกไม้ แล้วไปต่อเกมอย่างไม่จบ <laughs> โอ้โหแย่ว่ะ แย่มากตอนเนี้ยแย่จัดแย่จริงไปไหนอะแล้วอุ้มเลยน่าจะกลัวมีลูกเองแน่ๆ ใช่ปะ กลัวมีลูกเองแล้วผมดึงแล้วตัวใครตัวมันไง ตัวใครตัวมันเอ้ยไล่ผมไม่ทันแล้วเนี่ย ต้องเสียตายาก หมาบเข่าหายโอเคเดี๋ยวฉีกไปเล่นตรงแมททึบนะ เฮ้ยไล่ผมยาวเนี่ยเฮ้ยเพื่อนดึงได้นะ คนที่เขาแค้นผมจัดเลย <laughs> แค้นผมจัดเลยมาดิมา โอ้โหเกมแบบวุ่นวายจัด แล้วผมเปเลยใครเขาวนกันแมททึบตรงเนี้ยฉีกเลยครับผม โอ้โหไม่มีไม้แล้วตอนเนี้ยคือไม้ในแมปผมเล่นไปหมดแล้วตอนเนี้ยไม่เหลือไม้อะไรให้ผมเล่นแล้วตอนเนี้ย คือเหลือแค่ LT ที่ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เอาไง เพื่อนเหมือนจะไม่ติดเครื่องละควรจะติดได้นะเพื่อน <laughs> ควรจะติดได้โอเค โอ้โห LT ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่หรอกเขาล็อกหน้าต่างแล้วตอนเนี้ย เอาไงเพื่อน เอ้ยเราหลอกไฟโอ้โหมาวัดใจเลย ผมโดดจริง โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเราเฝ้ายาวเลยแล้วสายหน้าฆาตกรน่าจะแบบ <laughs> ชอบใจชอบใจ ฆาตกรน่าจะดีใจจัดอะจังหวะเนี้ยโอ้โหอะไรของเขาเนี่ย แล้วเฝ้ายาวไง มาดูกันว่าเพื่อนจะมาดึงผมหรือเปล่า ดึงได้เปล่าผมว่าไม่น่าได้นะ เรียบร้อยอ้าวเรียบร้อย ฆาตกรพอใจจัดตัวนี้ ฆาตกรพอใจจัดโอ้ดีใจจัดจังหวะนี้ โอ้โหแต่ผมจุกเขาไปนานมากเลยทุกคน ความจริงเราออกได้แล้วแต่ว่าเพื่อนปั๊มแต้มไงเพื่อนแบบ ไหนๆก็ลงแรงแล้วขอแบบบวก2เลย ผีคนไทยซะด้วยเอาเรื่องจัดโอ้แล้วผมจุกไป429วิไอ้ทรงเยอะว่ะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วทรงเยอะ <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน ฆาตกรด่าตายอยู่ดี เอาเรื่อง เก่งมากครับทุกคนชมเขาหน่อยชมเขาหน่อยชมเขาหน่อยตายอยู่ดีว่ะ <laughs> โอ้โหโดนทั้งเกมนะเพื่อนโดนทั้งเกมนะ ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าผมไม่ลบแล้วทุกคน เฮ้ยกวักมือ กวักมืออย่างชอบอ่ะ <laughs> ชอบเหมือนกันนะเพื่อนโดนดัมเด็กไปเยอะแล้วเราอ่ะ โอ้โหฆาตกร rematch ไหมเพื่อนเพื่อนชวน rematch เหรอ <laughs> ไม่กล้า rematch ด้วยออกเกมไปเลย โอเคครับผม GG เกมนี้ขำๆนะ